สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธ์ ปราศรัยต่อต้านร่างพรบ Entertainment Complex หรือบ่อนคาสิโนที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ว่าคณะผู้ชุมนุมจะเปิดยุทธการประเทศไทยสีขาวไล่รัฐบาลทุนเทาตั้งบ่อนคาสิโนทำความเสียหายให้ประเทศและประชาชน การประกาศยุทธการประเทศสีขาวสิ่งสำคัญผู้ชุมนุมและประชาชนจะใส่เสื้อขาวเป็นสัญลักษณ์ไล่รัฐบาลทุนเทา โดยจะเริ่มขบวนการนำผู้ชุมนุมเสื้อขาวไปยื่นหนังสือเรียกร้องสสให้คัดค้านการตั้งบ่อนคาสิโนในไทย ไม่เพียงเท่านั้นวันที่ 3 เมษายนสภาจะพิจารณาวาระร่างกฎหมายบ่อนคาสิโนเป็นครั้งแรก ผู้ชุมนุมจะใส่เสื้อขาวไปแสดงพลังต่อต้านคาสิโนและรัฐบาลทุนเทาที่สภาด้วยดังนั้นประชาชนที่รักบ้านเมืองคิดถึงอนาคตชาติต้องมาร่วมเป็นพลังประเทศไทยสีขาวและมาร่วมแสดงสัญลักษณ์ที่หน้าสภา นายจตุพรบอกว่าขณะนี้วิปรัฐบาลได้ยื่นร่างพรบคาสิโนเข้าสภาเมื่อ 1 เมษายนแล้วและในวันมุฮัมมัดนอมัทาประธานรัฐสภา ได้รีบบรรจุวาระในวันที่ 3 เมษายนนี้ พร้อมขอฝ่ายค้านขยายเวลาประชุมสภาเพิ่มวันศุกร์ที่ 4 เมษายนอีกวันไม่ได้โดยฝ่ายค้านไม่ยอมเอาด้วยดังนั้นวิปรัฐบาลจึงต้องเร่งมาเสนอเป็นวาระพิเศษประชุมพิจารณาวันที่ 3 เมษายน อย่างไรก็ตามรัฐบาลประกาศภายหลังมีมติครม.ผ่านร่างพรบคาสิโนเมื่อ 27 มีนาคมที่ผ่านมาจะเสนอเข้าสภาวันที่ 9 เมษายนซึ่งสภาจะปิดสมัยประชุม 11 เมษายนขณะที่แพทยสภานัดแถลงผลตรวจสอบรักษาทักษิณชินวัตร 10 เมษายนสอดรับกับการเร่งบรรจุวาระประชุมสภามาเป็น 3 เมษายนต้องการให้สภาผ่านวาระแรกก่อนที่จะรู้ผลตรวจสอบของแพทยสภา เมื่อเร่งให้สภาพิจารณาร่างพรบคาสิโนวันที่ 3 เมษายนโดยฝ่ายค้านไม่เล่นด้วยกับการขยายเวลาประชุมไปเป็นวันที่ 4 เมษายนดังนั้นท่านนายกเร่งและรวบรัดกันนักก็เสนอให้สภาพิจารณา 3 วาระรวดไปเลย อีกทั้งบอกว่าการเร่งรีบพิจารณาร่างพรบคาสิโนในสภานั้นแสดงถึงรัฐบาลไม่ใส่ใจแก้ปัญหาแผ่นดินไหวโดยมีคนงานนับ10คนติดใต้ซากตึกต้องช่วยกู้ภัยให้รอดชีวิตซึ่งเป็นงานเร่งรีบกว่า แต่รัฐบาลกลับร้อนรนผิดสังเกตกับการผลักดันบ่อนคาสิโนให้ผ่านสภาก่อน การเร่งออกกฎหมายบ่อนคาสิโนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีเหตุน่าสงสัยอยู่ที่ใครได้รับผลประโยชน์อื่นใดจากการตั้งบ่อนคาสิโนซึ่งจะพาประชาชนไปติดกับดักความเสียหายในอนาคตสิ่งนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนอกจากนี้นายทุนและรัฐบาลต้องการได้ที่ดินการท่าเรือแห่งประเทศไทยมาหาประโยชน์จึงต้องอ้างถึงการสร้างคาสิโนและยังจะเป็นแกนกลางขยายไปสู่การพนันออนไลน์จึงหวังว่าสหภาพการท่าเรือและพี่น้องชุมชนคลองเตยจะลุกขึ้นมาต่อต้าน อย่างไรก็ตามคนไทยยังไม่เคยเจอรัฐบาลหน้าด้านหน้าชาแบบนี้มาก่อน เพราะเป็นรัฐบาลที่ไม่คำนึงถึงผลลัพธ์สุดท้ายจะเกิดอะไรกับประเทศและประชาชนคิดแต่การตั้งบ่อนคาสิโนมาทำลายความมั่นคงของประเทศโดยคำโบราณสอนเตือนสติว่าถ้าผีการพนันเข้าสิงจะมีแต่ความเสียหายมากกว่าไฟไหม้บ้านถึง10 ครั้ง ปัญหาวันนี้คือคนมีหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองจะยอมให้เกิดบ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์แล้วหรือและเชื่อกันจริงๆหรือจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตรงข้ามกับนักท่องเที่ยวมาไทยประมาณปีละ40 ล้านคนจะหายวับไปกับตาส่วนนักท่องเที่ยวใหม่ก็ไม่มาเที่ยวไทยสิ่งนี้จะเป็นชะตากรรมของชาติในอนาคตเมื่อตั้งบ่อนคาสิโน นายจตุพรบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวต้องการจะเล่นการพนันแล้วที่ผ่านมาทำไมมาเที่ยวไทยมากขึ้นเพราะไทยมีธรรมชาติมีวัฒนธรรมส่วนนายกใช้งบถึง 5,000 ล้านรณรงค์ซอฟต์พาวเวอร์บังหน้าเพราะสุดท้ายต้องสร้างบ่อนคาสิโนเข้ามาแทนที่คำอ้างฟื้นเศรษฐกิจ ดังนั้นถ้าลูกหลานคนไทยติดการพนันแล้วใช้ช่องทางผิดกฎหมายหาเงินหรือติดยาเสพติดก่ออาชญากรรมขายตัวสุดท้ายติดคุกเมื่อหัวใจพ่อแม่สลายแม้ต้องการให้ยกเลิกบ่อนคาสิโนแต่รัฐให้สัญญาทำบ่อน30 ปีถ้ายกเลิกไทยคงไม่เหลืออะไรเลย อีกทั้งบอกว่าการสร้างบ่อนคาสิโนนั้นรัฐบาลมักยกข้ออ้างสารพัดว่าต้องการนำรายได้มาช่วยการศึกษาช่วยสวัสดิการคนแก่และคนพิการซึ่งการโฆษณาชวนเชื่อแบบนี้ไม่แตกต่างจากการหาเสียงแต่ไม่เคยทำได้เป็นจริงเลยแต่สิ่งที่ทำคือบ่อนคาสิโนซึ่งไม่ได้หาเสียงให้ประชาชนเห็นชอบ นายจตุพรบอกว่าการเร่งรีบเสนอบ่อนคาสิโนให้สภาพิจารณาแสดงถึงการไม่เข็ดหลาบกับร่างพรบนิรโทษกรรมสุดซอยสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ลักหลับในสภาจนผ่านวาระ2แต่ถูกประชาชนต่อต้านจนสุดท้ายตัวเองต้องชิบหาย ไม่มีเหตุผลเลยที่จะต้องเร่งผ่านสภาถึงจะผ่าน3วาระก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ทำหรือผ่าน3วาระของวุฒิสภาไม่ได้บอกว่าคุณจะทำได้ แม้ผู้ยิ่งใหญ่เหนือรัฐบาลเรียกพรรคร่วมรัฐบาลทีละพรรคมาถามว่าจะผ่านพรบบ่อนคาสิโนหรือไม่ถ้าไม่ให้ผ่านจะปรับออกจากรัฐบาลจึงสงสัยว่าคุณมีเหตุอะไรซุกซ่อนไว้จึงต้องทำบ่อนคาสิโนให้ได้จนออกอาการเร่งผิดสังเกต คุณกำลังมีปัญหาอะไรอยู่หรือถึงที่สุดคุณจะหลีกเลี่ยงถูกปฏิบัติการประเทศไทยสีขาวต่อต้านไปไม่พ้น